สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารให้เห็นภาพการศึกษาการเรียนรู้ผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ย มาตาน่ากลัวมากเลยเนาะ
จากเรื่องไวไฟมาไปต่อกันที่การอบรมหลักสูตรพลโทสุรเชษฐ์ชัยผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้เปิดการฝึกอบรมหลักสูตรทบทวนไทยอาสาป้องกันชาติประจำปีงบประมาณ
จริงๆคอนแทคเลนส์เนี้ยสีเทานะคะแต่ พอเวลาถ่ายรูปไอวิดีโออย่างเงี้ยทำไมเป็นสีเหมือนออกสีฟ้าๆเนาะ ป่ะฟ้าๆเขียวๆเออดูน่ากลัวดูดุอะ พอแบบว่า ไม่แต่งหน้าแล้วมาใส่คอนแทคเลนส์สีแบบประมาณเนี้ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ค่ายฝึกการรบพิเศษสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเน้นการให้ความรู้ก่อนใช้เชี่ยวชาญในรูปแบบใหม่
มันจะดูดุไปเลยอะ เออ แต่ว่าพอถ้าแต่งหน้าไปแล้วมันก็จะดู soft ลง ไปนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้อืมวันนี้พาแม่ไป
การป้องกันเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กฎหมายเบื้องต้นสิทธิหน้าที่ของชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญค่ะ
เอ่อ ไปปรับขวัญเบาๆนะคะพาไป
ส่วนที่กองบัญชาการกรมการทหารช่างพลโทปัทมพลประถมพัฒน์เจ้ากรมการทหารช่างได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการทหารช่างและลูกจ้างที่ป่วยและพิการตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยงานทหารทั่วประเทศนั้นดูแลสวัสดิการแก่กำลังพลโดยเฉพาะบุตรหลานของข้าราชการและลูกจ้างในสังกัดของหน่วยงานทหารให้ได้รับความช่วยเหลือครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ซื้อของใหม่ ให้เขา นะแล้วก็ พาเขาไปทานข้าว ตาเบียดำมากเลยอะแค่ไม่หายจริงๆนะคะสำหรับตา กบตาค้ำ พยายามทำทุกถีทางละแต่ทำไม่ได้ คงต้องนอนเหรอ นอน
ทางด้านนายจิรายุสนาธาราธรผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราช้การที่สิบสี่
เยอะๆ จะคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะนอนเยอะๆโอ ย
ติดตามโครงการรับจำนำข้าวนาปีในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งพบว่ายังมีปัญหาติดขัดในเรื่องการสื่อสารข้อมูลไม่ตรงกันทำให้เกิดความล่าช้าเกษตรกรเสียผลประโยชน์ตั้งแต่ขั้นตอนการจำนำการรับใบประทวนไปจนถึงการรับเงินจากธกส.
น้ำตาไหล อืม อืม วันนี้ก็มาหน้าสดอีกละ
โดยร่วมประชุมรับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจังหวัดชัยภูมิเปิดจุดรับจำนำข้าวกับ
ไม่ทาแป้งเลยอะเบียร์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาแป้งเลยเวลาเบียร์ทาแป้งนะ เบียร์รู้สึกว่า
อคสจำนวน สิบหกจุดและจำนำกับอตกอีก
แป้งอะมันจะดูดซึม
หก จุดมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า
มันจะไปดูดพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้ทาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เดี๋ยว
เก้าพันรายปริมาณข้าวสองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้าตันค่ะ
เดี๋ยวครีมมันไม่มีประสิทธิผล
และนายวันชัยวราวุธผู้อำนวยการกองสิทธิประโยชน์ทางการค้าเป็นประธานในการจัดงานสัมมนาเรื่อง
ไง เออ ก็เลยไม่ทาแป้งไม่ชอบทาแป้งเลยถ้าไม่
เอฟ ที เอแต้มต่อสินค้าไทยในอาเซียนญี่ปุ่นและเปรูเพื่อให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเขตการค้าเสรีหรือเอฟทีเอ
ถ้าไม่แบบว่ามีงานหรือแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยจะไม่ทา เพราะอยากให้แบบหน้าแบบ พักผ่อนบ้าง อืมทาครีมกันแดดทาครีมบำรุงกับครีมกันแดด
สิทธิประโยชน์ทางการค้าและทราบถึงความเคลื่อนไหวด้านสิทธิพิเศษทางการค้าที่ประเทศไทยจะได้รับภายใต้ความตกลงของอาเซียนญี่ปุ่นและเขตการค้าเสรีไทยเปรูค่ะ
จบจ้า อ๋อ ใครที่แบบว่ารู้วิธีทำให้ตาหายคล้ำบ้างบอกหน่อยเถอะ อยากตาหายคล้ำ ขี้เกียจทาคอนซีลเลอร์ อืม คือมันแบบว่าจะ มันจะรู้สึกแบบ เวลาไม่แต่งหน้า หน้าขาว หน้าใส แต่ตาคล้ำเงี้ย มันจะรู้สึกแบบ อ๋อย อ๋อยเลย เออ โอเค ก็เบียร์ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับ เอ่อ คำปรึกษา หลายๆอย่าง แล้วก็ เอ่อ กำลังใจก็ที่ให้กันมานะคะ ตอนนี้ก็ ขอให้มีข่าวดีมากขึ้นกว่าเดิม กว่าเดิม กว่าเดิมเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ สวรรค์เข้าข้างเราบ้างเถอะ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล อืม ไม่รู้จะมา พามอะไรต่อ โอเคไปละนะ เดี๋ยวเบียร์ไป ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนอนดีกว่า พรุ่งนี้ตื่นเช้า มีทำธุระ ด้วยเกือบทั้งวันเลย ก็ยังไงก็ พักผ่อนเยอะๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเบียร์ก็จะไปพักผ่อนละ อืม บ๊ายบาย